สวัสดีครับทุกท่าน เช้านี้ผมมาร่วมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ระยะ 42.195 กิโลเมตร ที่โรงเรียนบ้านศูนย์กลาง อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายนะครับ ก็จะมาเดี๋ยวนี้ผมก็เข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับ ก็จะพาไปดูบรรยากาศตั้งแต่ตอนเช้าๆนะครับ ที่ตอนปล่อยตัวนะครับ วันนี้นะครับครับ มาออกกำลังกายด้วยกันครับผมไป อย่างนี้นะครับ โรงเรียนบ้านศูนย์กลางอำเภอโพธิ์ตากจังหวัดหนองคายนะครับ เป็นสนามวิ่ง เดินวิ่งเพื่อสุขภาพในวันนี้ ลงระยะ 42.195 กิโลเมตร ซึ่งผมเองก็เข้าเส้นชัยมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะพาไปดูไปชมบรรยากาศตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าตอนปล่อยตัวนะครับไปครับพี่น้องไปดูด้วยกันครับ
42 กิโลเมตรครับผม พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
42 กิโลเมตรพร้อมปล่อยตัวนะครับ
หนาวไหมครับ วันนี้นะครับ 14 องศานะครับเราวิ่งในห้องแอร์ปกตินะครับ 25 องศาแต่วันนี้ 14 องศานะครับขอให้ท่านโชคดีขอให้มีโชคชัยนะครับตอนนี้นะฮะเราพร้อมแล้วนะครับที่จะปล่อยตัวท่านนะครับให้ดูเวลา
นะคะ15 7 9 1 0ไป
ขอให้ท่านโชคดีครับขอให้ท่านโชคดีครับมีสุขสวัสดีมีความปลอดภัยทุกท่านนะครับหากมีปัญหาใดๆสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยครับน้องๆกู้ภัยประจักษ์จะเป็นคนคอยให้ความช่วยเหลือทุกท่านนะครับสำหรับรุ่น 42 กิโลเมตรนะครับ สู้ๆครับสู้ๆขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอให้นักวิ่งทุกท่านนะคะวิ่งด้วยความปลอดภัยนะคะตลอดเส้นทางนะคะ
ก็กลับตัวมาหลายคนแล้วนะครับ ครับผม ให้นะครับให้โอ้ครับผมครับ จุดกลับตัวแล้วนะครับ จุดกลับตัว42นะครับ โอเคครับ กลับตัว ที่11กิโลเมตรป่ะครับ โอเคนะครับเนาะกลับตัวแล้ว ก็ได้เยลสองซองนะครับไป42กลับตัว checkpoint นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศสนามวิ่งโพตาก มาราธอนนะครับ อำเภอโพธิ์ตากจังหวัดหนองคาย ซึ่งตามธรรมชาตินะครับ สวยงามนะครับสวยงาม มากเลย ระยะ 42 กิโลเมตรนะครับวันนี้ นะครับ ไป กับตัวจุดที่ 3นะครับของระยะ 42 กิโลเมตรนะครับ เป็นจุดที่ 3 ที่กลับตัวนะครับ ก็จะมีอาหาร ให้นักวิ่งตัวนิดหนึ่งนะครับเป็นกล้วย เดียว น้อย กินอะไรดีเนี่ย เต็มเลย น้ำ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
และนะครับอีก50 เมตรนะครับสำหรับนักวิ่งรุ่น42 ทุกภาพของเราก็ยังทำหน้าที่อย่างคล่องแคล่วนะครับโดยการให้เกียรตินะให้เกียรตินักวิ่งทุกคนนะครับสามารถดาวน์โหลดที่ชัตเตอร์รันได้นะครับสำหรับภาพสวยๆช็อตสวยๆนะครับของการวิ่งนะครับทุกช็อตนะครับท่านให้ดาวน์โหลดได้ที่ชัตเตอร์รันนะครับ
นะครับ โอเคนะครับ นะครับ นะครับ มาแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ42 กิโลเมตรผ่านแล้วนะครับ ผ่านแล้วนะครับผ่านแล้วผ่านแล้ว
42 กิโลเมตรนะหาได้ยากนะครับสำหรับ
ถึงแล้วครับ42 กิโลเมตรนะครับ42 กิโลเมตรที่โรงเรียนบ้านสูงกลาง
รุ่นนี้รุ่น รถหนองคายนะครับจะไปหนองคายนะครับ
อำเภอเซกาจังหวัดหนองคาย
เวลา 12 นาฬิกากับ 13 นาฬิกานะครับ 12 นาฬิกากับ 13 นาฬิกาสำหรับรถที่จะไปหนองคายนะครับ ไปอำเภอท่าบ่อและอำเภอเชียงใหม่ มากกว่า 70 ปีขึ้นไปนะครับท่านสามารถรับถ้วยฝั่งนั้นได้เลยนะครับ 70 ปีรับได้เลยนะครับ70
ถึงแล้วนะครับ
ปีรับได้เลยนะครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว42 กิโลเมตรที่โรงเรียนบ้านสูงกลาง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อำเภอโพธิ์ตากจังหวัดหนองคายนะครับ
เจอกันในปีต่อไปนะครับขอท่านมี 42 กิโลเมตรนะฮะ
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC เพื่อนนักวิ่งนะครับ ผมแนะนำตัวนะครับ ผม นายสุชาติเกื้อน้องขุนนักวิ่งจากอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็นำคลิป เก่ามานำเสนอนะครับ ผมเปิดช่อง YouTube ใหม่นะครับเป็นช่อง วิ่งเที่ยวกินนะครับก็มาฝากจะนำภาพ บรรยากาศการวิ่งทั่วไทยที่ผมเดินทางไปนะครับวิ่งเพื่อสุขภาพนำมา เสนอกับ เพื่อนๆนักวิ่งทุกคนนะครับ เพื่อนๆทั่วไปคนที่ติดตามรับชมรับฟังทั่วไปนะครับ บรรยากาศ วิ่งที่ โพตากมาราธอน ปี 2567 ผมเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมไป เขาก็เปิดเป็นสนามวิ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ครั้งที่ 4 แล้วแหละแต่ผมไปครั้งแรกนะครับไปครั้งแรกบรรยากาศก็ ดีนะครับ ดี ไปถึงสนามวิ่งก็ปรากฏว่า มืดค่ำแล้วนะครับ มืดค่ำแล้ว ตอนเช้าก็ วิ่งแต่เช้า วิ่งไปตามสวนยางพารานะครับ สวนยางพาราวิ่งกลับไปกลับมานะครับมีจุดกลับตัวถึง3จุดนะครับ จับกลับตัวจุดที่1ก็กลับมาอีกก็ไปอีกจุดที่2ก็กลับตัวอีกนะครับ กลับตัวถึง3ครั้งนะครับกลับตัวถึง3ครั้ง ถึงเข้าเส้นชัยนะครับบรรยากาศก็ดีนะครับ มันวิ่งตามสวนยางพารา มีเพื่อนนักวิ่งไปกางเต็นท์นอนด้วยกันก็หลายนะครับ หลายส่วนมากก็ต้องวิ่งต่างถิ่นนะครับ วิ่งต่างถิ่น วิ่งต่างชาติก็มีนะครับ ต่างชาติก็มี แต่ฟังก็คล้ายๆเป็นภาษาจีนภาษา นั่นแหละครับ ภาษาจีนมากกว่า นะครับ ภาษาจีนมากกว่านะครับ ก็หลายนะครับ มีเยอะเลย เป็นนักท่องเที่ยวเขามาวิ่งนะครับ ผมก็เป็นนักวิ่งแนวหลังนะครับ ไม่ใช่แนวหน้า เป็นการวิ่งเพื่อสุขภาพ เป็นการวิ่งเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ แล้วนี่ผมก็ เมื่อก่อนผมก็ ไปวิ่งนะครับ หลังจากโควิดมาก็อาการก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลย วิ่งวิ่งไปพอได้เส้นชัยเข้าเส้นชัยได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ เก่งแล้วก็เป็นนักวิ่งแนวหลัง ผมก็จะเกาะกลุ่มสุดท้ายไปนะครับ เกาะกลุ่มสุดท้ายไป ออกแต่เช้านะครับวันนั้น ปล่อยตัวก็ตอนกลางคืนนะครับ ตอนเช้าๆหน่อย ก็ บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็น มีแสงไฟนะครับตรงนี้เป็นน้ำหมู่บ้านตรงแสงไฟอยู่นะครับจับตัวจุดที่1มั้งครับนี่ กับจุดที่1ก็จะมีเยลได้เยลว่า2ซองนะครับได้เยลว่า2ซอง กลับตัวนะครับ จุดที่1ก็วิ่งกลับตัวมานะครับ เป็น10กิโล5กิโลผมจำไม่ได้ตรงนี้นะครับ ท้องฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วครับ เริ่มเปิดแล้วมีเห็นแสงสว่างแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีแสงไฟอยู่ แต่ฟ้าก็มองเห็นละนะครับ อันนี้เป็นจุดกลับตัวจุดที่2นะครับ จุดที่2นะครับจุดที่2อันนี้เป็นทุ่งนาครับเป็นทุ่งนาเป็นสวนยางพาราสวยงามมากเลยครับ ก็จะมีนักวิ่งต่างชาตินะครับแถวนี้นักวิ่งต่างชาติก็ นะครับ เป็นแฟนซีบ้าง ตรงนี้เป็นทุ่งนาเป็นเขากำลังจะทำให้ทำนาของเขานะครับเป็นสวนยางบ้างเป็นทุ่งนาบ้าง ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ มีความเจริญเศรษฐกิจดีนะครับแถวๆนี้นะครับเนี่ยบรรยากาศตรงนี้นะครับ สงบเงียบแต่ถนนหนทางดีนะครับ ไปทำสวนยางพาราเนี่ยถนนหนทางเขาทำดีมากเลยลาดยางเข้าไป ตามทุ่งนาตามแปลงเกษตรนะครับอันนี้จุดกลับตัวจุดที่3นะครับนี่ เป็นจุดกลับตัวจุดที่3ก็จะมีผลไม้มีน้ำมี อาหารให้ เยอะเลยครับเป็นจุดนี้นะครับ ก็รับได้มีผลไม้นะผมก็เดินผมเริ่มหมดแล้วละเริ่มรับผลไม้เริ่มกระหายแล้วเริ่มหิวน้ำหิวแล้วก็รับผลไม้ไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินต่อนะครับ เดินไปต่อก็วิ่งจ่อๆนะครับ วิ่งจ่อๆไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆก็เพื่อน ตามข้างหน้าก็มีเดินบ้างก็ เริ่มแซงเพื่อนได้แล้วล่ะ ก็สุดท้ายก็มาเข้ามาถึงเส้นชัยจนได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอให้กำลังใจกดติดตามรับชมรับฟังนะครับ วิ่งเที่ยวกินนะครับ นำเสนอท่านนะครับ ขอท่านจงมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ กดติดตามรับชมรับฟังให้ด้วยนะครับ